Good morning, Maya. Gigi, good morning. Lots of snow this morning. Look outside. A lot. ทุกคนดูเช้านี้หิมะลงมาอีกระลอกหนึ่ง Are you hungry? Are you hungry now? Every morning. มาเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูหลังบ้านกันก่อนนะคะ อันนี้อยู่ชั้นบนนะทุกคนนะ โอ้ย อันนี้ที่มานี่อีกระลอกหนึ่งนะเนี่ย วันนี้เป็นวันอังคารเนาะ วันนี้สงสัยออกไปทำงานไม่ได้ คิดดูสิ ดูตรงขอบรั้วข้างบนเต็มไปด้วยหิมะหมดเลย วันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าจะทั้งวันเลยนะทุกคนนะ ขึ้นมาหนามากรอบนี้ พายุหิมะเลยล่ะ อันนี้เขาเรียกว่าพายุหิมะเลยล่ะ มายา be careful มายา อุ๊ย don't go, don't jump. มายา <laughs> You gonna jump down. มายา get down. เดี๋ยวปิดหน้าต่างก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมายาจะกระโดดลงหน้าต่าง ทุกทีเลยมายา ไปลงไปข้างล่าง Let's go eat. Let's go eat. Come on. Come on, Maya. ซนซนซน Let's go eat. Come on, Maya. Come on. Come on. Get down. Where's Titi? Let's go eat. Let's go eat. Get down. Let's go. Let's go. Let's go. อ่ะเดี๋ยวแม่เปิดฟืนเปิดไฟก่อน เช้าๆเด็กๆก็รอกินข้าวตลอดเลยหิวตลอดเลยไหมอ่ะไหนแม่ดูหน้าบ้านสิ นี่นะดูตรงข้างๆ โอ้ยตายแล้วทุกคนเอ้ย ดูตรงขอบราวลงบันได เต็มเลยจ้ะ อันนี้ก็ลงต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะเนี่ยทุกคนโอ้ยตายละวันนี้ทั้งวัน พยากรณ์อากาศบอกว่าจะทั้งวันวันนี้แล้วก็ถึงตอนกลางคืนวันอังคารแล้วก็ยาวไปถึงเช้าวันพุธเลยนะคะ รอบนี้ทุกคน นี่ขนาดแค่เริ่มนะคะ เนี่ยประตูก็จะออกไม่ได้ละ เพราะว่าเรากะว่าจะออกทางฝั่งนี้เห็นไหม เอาที่ตักสโนว์มาไว้ตรงข้างๆ ดูสิขึ้นมาเต็มเลย ไม่รู้จะเปิดประตูได้หรือเปล่านะเนี่ยเอาเดี๋ยวขอเอาข้าวให้เด็กๆก่อน เดี๋ยวขอเอาข้าวให้เด็กๆก่อนนะจ๊ะ Maya very hungry. I'm gonna put dry food. Maybe just only one scoop for this morning. I know, Maya, I know. Come over here, Maya. Come over here. Come over here.
Okay, give me the food. Come here, Maya. Come here. Come here, come here, come here. Come here, Maya. And another one is for Titi. Maya, the TT food. That's TT food. Just wait, you just wait. Good girl. Titi, you want to go out? Come on, Titi. Come on. ว้าว เยอะกว่าเมื่อวาน จนจะท่วมระเบียงแล้วเนี่ย สวัสดีตอนเช้าๆจ้าทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่2ของพายุหิมะนะคะ วันนี้จะท่วมระเบียงเลยนะคะ ตอนนี้ขวัญอยู่ที่หลังบ้านเนาะ อยู่ตรงระเบียงนะคะ เดี๋ยวมูฟกล้องให้ดู นี่เห็นไหม เยอะมากๆทุกคน เยอะมากแล้วก็ มันเกือบจะขึ้นมาถึงตรงเอวขวัญแล้วนะ เดี๋ยวขวัญจะพาไปดูหน้าบ้านนะคะ วันนี้ขวัญมีงานนะคะ ขวัญจะรีบถ่ายให้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถนนที่ขวัญจะขับรถไปทำงานน่ะ มันจะคลีนกันไปเยอะหรือเปล่านะคะ ก็หวังว่าถนนจะคลีนกันหมดแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ขวัญมีงานด้วยเนาะ ก็ต้องรีบออกบ้านนะคะ นี่เห็นไหมตอนนี้ตอนเช้านะทุกคนนะ มันเหมือนจะมีแดดขึ้นมาแล้วนะ วันนี้ขวัญว่า สวยเนาะท้องฟ้าสวยมาก ตอนนี้บ๊อบก็ ไถทางเข้าบ้านรอบที่2นะคะ ทุกคนเพราะว่ามันหนาขึ้นมามากเลยนะคะ เกือบ4ฟุตเลยนะคะ เพิ่มมาจากเมื่อวานเนาะ ตอนนี้ก็ ทยอยไถไปเรื่อยๆ วันนี้หิมะมันหยุดแล้วนะทุกคนนะ นี่บรรยากาศโดยรอบนะคะของเช้านี้ค่ะ เนี่ยได้ยินเสียงข้างบ้านเขาก็ ไถหิมะรอบๆบ้านเขาเหมือนกันนะคะ เอาไปจ้าทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบริเวณหน้าบ้านกันเนาะเดี๋ยวขวัญจะไปหน้าบ้านว่ามันจะสูงขึ้นมาประมาณไหนนะคะ ตอนนี้ขวัญก็คลีนบันไดเรียบร้อยแล้วอันนี้คือผลงานของเรานะจ๊ะ <laughs> ผลงานอันเล็กๆเนาะ ส่วนบ๊อบเขาก็ ใช้รถไถทางเข้า เพราะว่าเป็นงานใหญ่นะคะ ไปดูหน้าบ้านกันจ้ะ นี่เห็นไหม เมื่อวานตรงนี้ไถแล้วนะตรงนี้เราทำทางเข้าเพื่อที่จะเอาอาหารไปให้นกนะ โอ้โหมันขึ้นมาแบบเยอะ เยอะกว่าเดิมอะทุกคน เยอะมากอ่ะเดี๋ยวขวัญจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วจะเดินเข้าไปให้ดูนะ นี่จะบอกเลยว่า สูงขึ้นมาอีกมากๆ โอ้โหอันนี้ ไม่ไหวอะค่ะไม่ไหวจะเดินต้องใช้ snow shoe แล้วนะเพราะว่าเดินไปก็ มันลึกมาก อ้าวนี่คือบันไดตรงหน้าบ้านนะคะทุกคนคิดดูสิว่ามันนะเห็นไหม มันจะท่วมขึ้นตรงขอบระเบียงบ้านแล้วนะโอ้โหมือขวัญแดงมาก นี่เห็นไหมขึ้นมาเยอะมากๆแล้วก็บริเวณ ตรงด้านฝั่งนี้ เดี๋ยวขวัญจะค่อยๆมูฟไปเนี่ยเห็นไหม ถุงทอง มานั่งอยู่ตรงระเบียงเอา อยู่ไหนถุงทองอยู่ไหน ไม่ไหวแล้วทุกคนหนาวเดี๋ยวขวัญต้องเข้าบ้านแล้วนะเพราะต้องรีบไปทำงานนะคะ โอ้ย จะจม เดินไปก็จะจมลง Are you done Bob? Okay. Alright, I'm done. <laughs> สนุกมากทุกคนเลยหนาวก็หนาวเนาะ เดี๋ยวจะคลีนตรงนี้อีกนิดนึง นี่คือกิจวัตร ช่วงหน้าหนาวนะทุกคนนะ โอเคจ้าทุกคน ตอนนี้ขวัญก็พร้อมแล้วที่จะออกไปทำงานเนาะ เดี๋ยวขวัญจะขับรถไปแล้วก็จะถ่ายบรรยากาศตอนที่ระหว่างเดินทางไปทำงานให้ทุกคนได้ดูบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าขวัญไม่อยากทำ วิดีโอเยอะช่วงขับรถนะคะ แล้วก็มาลุ้นกันนะคะว่าถนนจะคลีนหมดหรือยังเนาะ ไปกันจ้า เพราะว่าบางจุด ก็คิดว่าคงคลีนหมดแล้ว วันนี้เป็นวันที่2นะคะ ที่พายุหิมะลง เพราะว่าหิมะมันหยุดตกตั้งแต่ ตอนน่าจะเมื่อคืนแล้วนะคะทุกคน อ้าวไปจ้า ถนนโล่งหมดแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะสภาพตอนนี้ตอนเช้านี้นะคะ ถนนคลีนหมดแล้วนะคะทุกคน ขวัญจะหันกล้องออกไปทางขวานิดนึงเนาะ เพราะว่า เวลาขวัญหันกล้องกลับมาทางขวัญมันจะชัดขึ้นนะเนาะ ขี้เกียจหมุนกล้องไปหมุนกล้องมา ให้ดูทุกคนดูบรรยากาศไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางออกจากหมู่บ้านขวัญนะคะทุกคน เนี่ยวันนี้ลมมันแรงนะ บางจุดมันก็ หิมะ โดนลมพัดมากลบ ตรงถนน ก็ยังขับเร็วมากไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าถนนมันจะลื่นเนาะ ก็ค่อยๆขับไปนะ ขวัญยังมีเวลาอยู่นะคะ เพราะว่า เราเข้าทำงานช่วงเที่ยงนะคะ ถนนคลีนเป็นส่วนมากเลยจ้ะทุกคน เยอะเยอะมาก เยอะมาก แต่ก็สวยไปอีกแบบนะคะทุกคนเนาะ ได้บรรยากาศของฤดูหนาวนะคะ แดดเริ่มออกแล้วค่ะ ตอนนี้ท้องฟ้าจะสังเกตเห็นว่าจะมีท้องฟ้าโปร่งใสเห็นสีฟ้าขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน ถนนคลีนหมดแล้วนะคะทุกคน เนี่ยฝั่งขวามือนั่นก็ จะเป็นที่อยู่ตรงใต้สะพานนะคะ ก็จะเป็นถนนไฮเวย์ค่ะ รู้สึกว่าจะคลีนหมดละถนนเกลี้ยงหมดแล้วนะคะ ก็สบายไปเนาะขับวันนี้ขับรถได้สะดวกนะคะ ถนนคลีนหมดแล้วเราก็ขับรถได้สบายแล้วค่ะ ออกไปข้างนอก weekend นี้นะคะ จะเป็น weekend ที่ทุกคนเขาจะไป เล่นสกีเล่น snowshoe กัน ไป เดิน hiking ไป snowshoe กันเนาะขวัญก็มี plan ว่าจะไป snowshoe เหมือนกันนะทุกคนนะ เพราะว่าเราก็ enjoy ให้เต็มที่นะคะ ช่วงที่หิมะเข้าเนาะเดี๋ยวพอเข้าหน้าร้อนแล้วก็จะหากิจกรรมอย่างอื่นทำต่อนะคะ สวยมากทุกคนบรรยากาศ หน้าหนาวนะคะ มันก็จะสวยไปอีกแบบเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันก็จะขาวเต็มไปหมดเลยนะคะ ถ้าหน้าหนาวไม่มีหิมะ มันก็ไม่ใช่หน้าหนาวนะคะทุกคน <laughs> หน้าหนาวก็ต้องมีหิมะเนาะ เนี่ยเห็นไหมขับรถไปก็มอง บรรยากาศไป โอ้โห เพลินมากทุกคนเอ้ย ถึงที่ทำงานแล้วทุกคนเดี๋ยวหาที่จอดที่มัน ว่างๆเนาะ ที่มันไม่มีหิมะนะทุกคนเพราะว่า มันยังมีหิมะอยู่เต็มเลย สรุปแล้วก็ถนนก็โล่งหมดเลยนะคะ ก็ขับมาง่ายๆ สบายๆเลยเนาะเดี๋ยวขวัญจะเข้าที่ทำงานแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของ งานที่ขวัญทำนะคะ แล้วก็จะหยุดช่วง Spring Break ไปประมาณ 10 วันนะคะ ประมาณ 10 วันกลับมาอีกทีก็ช่วงสิ้นเดือนพอดี ก็ดีเลยขวัญอยู่บ้านก็จะได้มีเวลาทำนู่นทำนี่อีกหลายอย่างมาก แล้วก็ ขวัญจะต้องเตรียมงานออกอีเวนต์เพื่องานไปขายของอะไรด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนเลิกงานนะคะทุกคนไปทำงานกันก่อนจ้า